นี่อุปกรณ์บรรจุกาแฟกับน้ำตาลทราย สำหรับ มาไว้ ดื่มในป่านะครับ เป็นหม้อข้าวสนามครับ มีลิ้นหม้อข้าวมีฝาหม้อข้าว อเนกประสงค์มากครับหุงข้าวทำกับข้าวได้ใช้บรรจุสิ่งของได้ครับ ครับบรรยากาศยามเช้า กับกาแฟแก้วแรก ในป่านะครับ ขอเป็นกาแฟดำครับ ไม่ถนัดครับถ่ายถ่ายมือเดียวต้องขออภัยด้วยครับ ก็คนเลย ให้ เพื่อนเห็นบรรยากาศ รอบข้างไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น ป่าสวนยางครับ นี่ครับ กาแฟดำสำหรับเช้านี้ ครับหม้อข้าวสนาม ที่ เตรียมไว้สำหรับมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ ช่องทหารชายแดนนะครับอยู่กับผมจักรพงษ์อินยิ้มนะครับ วันนี้มีโอกาส พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ในป่าครับ ก็เข้ากับสโลแกนชื่อช่องครับ วันนี้จะพามาดู การนอนในป่า ในฤดูฝนยังไงไม่ให้เปียกนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของ สวนยางครับสวนยาง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับว่าวิธีการนอน ของ พี่ๆเขานอนกันยังไง ในป่าไม่ให้เปียก อันนี้บรรยากาศรอบๆครับให้พวกเราดูกันครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ผมจะพาไปดูนะครับ นี่ ต้นเราก็จะมาพบกับ การกาง ไฟชีต กันฝนนะครับ แล้วก็มีผูกเปนอนข้างในที่สำคัญให้เพื่อนๆดูนะครับก็เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ การ สายสายผูกเปนะครับ ปกติเนี่ยถ้าจะเป็นเชือกเส้นนี้เส้นเดียวเนี่ย เชือกเส้นนี้เส้นเดียวเนี่ย โดยที่ไม่มี ตัวนี้นะครับตัวอลูมิเนียมหรือเหล็กที่เป็นข้อต่อ หรือจะเป็นโซ่เนี่ย น้ำฝนที่ ที่ตกไหลมาจากต้นยางนะครับก็จะไหล ไหลไหลผ่านมาเชือกแล้วก็ซึมเข้ามา ซึมเข้ามาแล้วก็ซึมต่อเข้าไปหา ตัวเปข้างในนะครับก็ทำให้เปียกเพราะในการแก้ปัญหาของการนอนในป่านะครับ เราจะใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้เข้าเข้ามาเป็นตัวต่อพ่วงสำหรับสายเชือกเปทั้งฝั่งต้นไม้แล้วก็ฝั่งตัวในเปนะครับ จะทำให้น้ำมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะไหลหยดลงสู่พื้นครับ ก็น้ำก็จะไม่สามารถเข้าไป ซึมเข้ามาถึงเชือกข้างในแล้วก็ทำให้เปียกถึงตัวเราได้ครับ ครับลักษณะการนอนโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้ ครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน ของของทุกๆของทุกๆเอ่อ เต็นท์ทุกเต็นท์ที่นอนนะครับ จะพามาดูอีกหนึ่งเต็นท์ ครับอันนี้ก็จะเป็นสายผูกเปเช่นกันนะครับ ลักษณะเต็นท์นี้เต็นท์นี้ นี่ครับ จะเป็นโซ่ครับเต็นท์นี้จะใช้โซ่เต็นท์นี้จะใช้โซ่ ในการเป็นตัวเชื่อมระหว่างสายเปฝั่ง ทางต้นไม้นี่ครับ แล้วก็เชื่อมไปยัง ทางตัวเปที่เราใช้ผูกนอนครับนี่ครับในการนอนป่าของ นายพรานพวกทหารตามชายแดนก็จะใช้วิธีการนอนแบบนี้ครับเพื่อ ฤดูฝนเนี่ย ถ้าไม่ทำแบบนี้นี่รับรองน้ำซึมเข้าเปเปียกแน่ครับ ครับเดี๋ยวผม จะพาเดิน ไปดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะพามาดู อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเต็นท์นะครับที่ ที่ที่นอนนะครับ ที่นอนยังไงไม่ให้เปียกฤดูฝน นี่ครับ เราก็จะพามาดูเหมือนกันครับ ทุกๆคนจะทำลักษณะเดียวกัน จะมีโซ่หรืออลูมิเนียมหรือเหล็กที่จะเป็นตัวต่อระหว่างเชือกฝั่งต้นไม้กับเชือกที่ผูกมา อย่างตัวเปนะครับเนี่ย ทำให้น้ำฝนที่ไหลมาจากต้นไม้ จะไหลลงตรงนี้ครับตรงโซ่ที่ห้อยตรงนี้ จะไม่เข้ามาถึงเปด้านใน เวลาเรานอนกลางคืนมันจะจะไม่เปียกครับ ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการ ผูกเปนอนในป่าไม่ให้เปียกในฤดูฝนนะครับ ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งเต็นท์นะครับพาไปดูอีกหนึ่งเต็นท์ ดูกันใกล้ๆได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ ของ ป่าสวนยางป่าสวนยาง ข้างบนก็จะ ใบค่อนข้างจะโปร่งไม่ค่อยทึบเท่าไหร่ครับแดดส่องผ่านได้ครับแสงแดดผ่านได้ เดี๋ยวเรา มาดูกันอีก หนึ่งเต็นท์นะครับนี่ครับ ปึ๊บอันนี้ใช้โซ่ใช้โซ่ผูกเลย โซ่ผูกเลย กรณีที่ มาถึงจุดนี้ก็จะน้ำไหลลงจะจะไม่เข้าไปเปียกในเปลนะครับครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ ออกไปล่าสัตว์หรือไปแคมปิ้งเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ ในการ นอนในป่าได้นะครับ ครับนี่เป็นอีกหนึ่งเต็นท์ครับ ที่ผูกสายเป กับต้นไม้นะครับนี่แล้วก็วิธีการผูกก็คือ อใช้ โซ่ครับใช้โซ่ ใช้โซ่ในการ เป็นตัว เชื่อมระหว่างสายเปด้านต้นไม้แล้วก็สายเปทาง ฝั่งที่เรานอนครับก็จะทำให้ ไม่เปียกเวลาฝนตกมาก็จะไหลลงมาถึงโซ่น้ำก็จะหยดลงตรงนี้ครับก็ไม่เข้าไปถึงตัวเปที่เรานอน ครับก็ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการนอน ในป่าไม่ให้เปียกในห้วงฤดูฝนนะครับ อันนี้นะครับ มื้อเช้าสำหรับวันนี้ครับมื้อเช้าสำหรับวันนี้มีการ ทอดไข่เจียว แบบบ้านๆครับแบบในป่า เรามี เสบียง แบกกันมาครับ ปกตินี่ ต้องก่อฟืน ตั้งเตานะครับแต่เราปรับตามยุคตามสมัยครับมี หัวแก๊สปิกนิกสำหรับใช้ประโยชน์คล่องตัวในการเคลื่อนย้ายก็สะดวกสบายครับไม่ทิ้งร่องรอยไม่ทิ้ง รอยกรอบเตาไฟถ่านฟืนต่างๆก็จะเป็นผลกระทบของ ชาวสวนเพราะฉะนั้นเราเราใช้แก๊สปิกนิก ซึ่งมีความสะดวก นี่ครับเสบียงของพวกเราที่เตรียมมา ในการดำรงชีวิตในป่า นี่พ่อครัวไม่เอานิ้วก้อยนะครับ เมนู ฮิตติดชาร์จกับยำปลากระป๋อง กุนเชียง มีให้เห็นทั่วไป กับบรรยากาศในป่า ของพรานของฐานชายแดนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเมนูครับทอดกุนเชียงครับ สำหรับมื้อเช้า กระทะกระทะชื่ออะไรนะกระทะชื่ออะไรนะ น้องคำเบิ้งนะครับ เป็นอุปกรณ์หากินครับของกำลังพลในชุดครับ มีประวัติยาวนานครับชื่อนี้ต้องมีที่ไปที่มาเดี๋ยวรอถามเจ้าของอีกทีนะครับ ครับและอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างครับที่ขาดไม่ได้สำหรับการนอนป่าครับ นี่เลยครับปึ๊บ อ่า มีดนั่นเองครับ มีดเดินป่า เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นแล้วก็ค่อนข้างสำคัญมากครับค่อนข้างสำคัญ เราต้องใช้ตัดใช้ สับ กิ่งมงกิ่งไม้หรือ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับ เพื่อนๆที่จะเข้าป่าก็อย่าลืมเป็นเด็ดขาดครับ นี่บรรยากาศไกลๆนะครับบรรยากาศไกลๆการนอนในป่าไม่ให้เปียกในฤดูฝน อ่า ก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทหารชายแดนด้วยนะครับกับผมจักรพงษ์ยิ้มครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อไปครับครับวันนี้ทหารชายแดนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก นี่ครับ แม้ฝนตกหนักแค่ไหนพวกเราก็ไม่เปียกนะครับ แค่ชุ่มฉ่ำ นี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ